การจัดแสงแบบวางไฟใกล้ตัวแบบ ก็คือวางตำแหน่งไฟไว้ใกล้ด้านหน้าของตัวแบบนะครับ ระยะประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ ที่ได้ลักษณะคล้ายๆกับแรมบันส์นะครับ เงามีความนุ่มนวลสังเกตได้จาก ตรงตาและจมูกนะครับ ตรงนี้ ก็คือจะทำให้ส่วนตรงเนี้ย ดูนุ่มนวลมากขึ้นครับ แต่ส่วนหลังก็จะเป็น เงามืดนะครับ เพราะว่าแสงจะ ส่งมาที่ใบหน้ามากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบวางไฟห่างตัวแบบนะครับ ก็คือตั้งแบบเดิมนะครับ แต่ระยะห่างออกมานะครับ ก็คือวางตำแหน่งไฟไว้ด้านข้างของตัวแบบประมาณ 2 เมตรขึ้นไป แสงที่ได้ลักษณะคล้ายๆกับ แรมบันนะครับ เงามีความแข็งสังเกตได้จากตรงจมูกนะครับ ตรงนี้ ส่วนพื้นหลังก็จะสว่างมากขึ้นครับ เพราะว่าระยะ ในการส่องแสงมันมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้สว่างทั้งภาพครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบต่อวนหรือ loop light นะครับ ก็คือวางตำแหน่งไว้เยื้องกับด้านหน้าตัวแบบนิดนึงครับ แสงที่ได้จะใกล้เคียงกับ แรมบันนะครับ แต่มีทิศทางเยื้องกลับมาทางด้านหน้าของแบบตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เงาใต้จมูกทอดมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ปลายสามเหลี่ยมชี้ไปทางมุมปากปลายตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบผีเสื้อหรือ Butterfly Light นะครับ ก็คือจะเกิด เงารูปผีเสื้อใต้จมูกนะครับ ก็คือวางตำแหน่งไฟไว้ด้านหน้าให้สูงกว่าตัวแบบ แล้วกด ไฟลงมาประมาณ 45 องศานะครับ ให้บริเวณหน้าผาก สันจมูกโหนกแก้มของตัวแบบสว่างนะครับ ก็คือส่วนข้างบนนี้ครับ จะทำให้เกิดเงาใต้จมูก เหมาะสำหรับคนที่มี ใบหน้ารูปไข่ เพราะว่าส่วนคางจะมืดทำให้รูปหน้าดูเรียวและผอมนะครับ และไม่ควรให้เงาของจมูกทอดลงมาถึงปากจะดีที่สุดครับ การจัดแสงแบบ floodlight ก็คือ ใช้ไฟ 2 ตัวนะครับ อันนี้จะเพิ่มไฟละ ก็คือไว้ด้านข้างทั้งสองนะครับ แล้วก็ใช้ไฟส่องสว่างเข้าหาตัวแบบนะครับ เฉียง 45 เข้าหาตัวแบบทั้งสองเลยนะครับ หันองศาเดียวกันทำให้ไม่เกิดเงาแก่ตัวแบบ และภาพจะดูแบนผ่านมิตินะครับ ก็แบบนี้ก็จะไม่เกิดเงานะครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบ Clamshell หรือ ใช้ไฟส่องสว่าง 2 ตัวนะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำให้อยู่ด้านหน้าตัวแบบตัวหนึ่ง แขนบูมไว้ปรับองศาให้สูงกว่าตัวแบบ อีกตัวหนึ่งอยู่ต่ำกว่าตัวแบบนะครับ แสงจะได้คล้ายๆกับ ผีเสื้อแต่จะไม่มีเงาใต้จมูกและคางนะครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบ Loop with a background light นะครับ ก็คือการใช้แฟลช2ตัว softbox 2ชิ้นนะครับ และขาตั้งไฟแล้วก็แขนบูมนะครับ ใช้ไฟ 2 ตัววางไว้ที่อยู่ด้านหน้าของตัวแบบนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวหนึ่งใช้แขนบูมปรับให้สูงกว่าตัวแบบ ก็คือตัวนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ต่ำกว่าตัวแบบ อยู่ที่เดียวกันครับ แสงที่ได้ก็จะคล้ายๆกับผีเสื้อ แต่จะไม่มีเงาใต้จมูกและคาง ต่อมาครับ จัดแสงแบบ Loupe with a rim light ทำให้เกิด rim light นะครับ นี่ไฟด้านหลัง ก็คือใช้แฟลช2ตัวและ softbox รังผึ้ง honeycomb grid ขาตั้งไฟ 2 ชิ้นนะครับอันนี้นะครับ จัดวางไฟ softbox แบบ loupe หรือ lamp bunch ก็ได้นะครับ วางไฟที่สวมรังผึ้ง honeycomb grid ไว้ด้านหลังของตัวแบบ ก็คือไว้ตรงนี้ให้เกิด rim light นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้านข้างครับ เพื่อที่จะได้แสงสว่างในฝั่งนี้นะครับ และเกิดเงาฝั่งนี้ และ rim light เกิดฝั่งเดียวกับเงา เพื่อที่จะทำให้ตัวแบบดูแตกต่างจากฉากนะครับ ฉากกับตัวแบบออกจากกันนะครับ ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบ High Key นะครับ ก็คือใช้แฟลช2ตัว softbox แล้วก็ใช้ reflect นะครับ เพื่อลบเงา แล้วก็ขาตั้งไฟ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือจัดวางไฟ softbox นะครับ ไว้ด้านข้างตัวแบบ และวาง reflect ไว้ตรงข้ามแสงที่จะซ้อนกลับนะครับ ก็คือเราวางไว้ข้างๆฝั่งนี้นะครับ และแบบอยู่นี่ แล้วก็สะท้อน reflect ไปข้างๆขวานะครับ เพื่อลบเงาฝั่งขวานะครับ และหันหน้าโคมไฟนะครับ ตัวนี้เข้าไปที่พื้นหลังนะครับ เพื่อให้ส่วนใหญ่ไปทางโซนสว่างและเฉพาะรูปสีขาวนะครับ อารมณ์ของภาพจะออกไปแนวสดใสเจิดจ้าดูเนียนตาครับ เพื่อลบเงาข้างหลังนะครับทำให้ภาพดูสว่างสดใสมากขึ้น ต่อมานะครับ การจัดแสงแบบ Key and Fill นะครับ ก็คือใช้ไฟแฟลช2ตัว softbox 2ชิ้น ขาตั้งไฟ คือวางข้างๆแบบนี้นะครับ วางไฟทั้งสองให้อยู่ด้านหน้าและสูงกว่าตัวแบบนะครับ กดหน้าไฟลงประมาณ 45 องศา ความสูงของขาตั้งไฟจะต่างกัน ข้างหนึ่งเรียกว่า key light อีกข้างหนึ่งเป็นแสงหลักนะครับ ขาตั้งไฟจะปรับให้อยู่ใกล้ใบหน้าของแบบนะครับ ส่วนไฟอีกข้างหนึ่งจะเรียกว่า fill light นะครับ ก็คือเป็นไฟที่เติมเต็มเข้ามานะครับ Key light ก็คือแสงหลัก fill light ก็แสงที่เติมมาครับ จะเป็นแสงที่ลบเงาของแสงจากฝั่งตรงข้ามนะครับ ขาตั้งไฟจะมีความสูงมากกว่า และกำลังไฟจะต้องน้อยกว่า ภาพที่ได้ก็คือใบหน้าด้านหนึ่งจะสว่างกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ใบหน้าอีกด้านหนึ่งก็ยังเห็นรายละเอียดชัดอยู่นะครับ ก็คือเหมือนไล่เฉด layer ของแสงนะครับ ก็ตั้งแต่สว่างไปมืดนะครับ แต่ก็ไม่ได้มืดมากก็ยังเห็นรายละเอียดของใบหน้าชัดเจนนะครับ